สกินไทยเสือสมิงลิเลียนา อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์ภาพนะคะที่ จี เอ็ม ได้ทำการปล่อยออกมา บางคอมเมนต์นะคะก็จะบอกว่า skin นี้นะไม่ตรงปกเลย คือทุก skin ที่จัดทำขึ้นนะคะ เขาจะมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับตัวเกม ถ้าลองเทียบความละเอียดนะคะ แน่นอนค่ะมันสู้ต้นฉบับไม่ได้ แต่ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่ตรงปกนะคะ หญิงมองว่าน่าจะเป็นไม้เท้าของลิเลียนาและบางคนอาจจะงงว่าโอ้โหไม่มีรอยสักเลยอุ้ยใจเย็นๆอ่ะหญิงอยากให้ทุกคนนะคะแคปภาพที่ จี เอ็ม มานำ spoil มาเนี่ยนำไปเร่งแสงขึ้นนะคะ จะเห็นได้เลยว่าที่ขาของนางน่ะมันมีรอยสักอยู่ แต่ว่าตัวหางของลิเลียนานะคะจะไม่เหมือนเสือนะและนี่ก็จะเป็นต้นฉบับของท่ายืนนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลย และถ้านำมาเปรียบเทียบกันนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ แต่เราอย่าเพิ่งตัดสินใจเลยรอดูโมเดลเต็มๆ แล้วก็เอฟเฟกต์เต็มๆดีกว่าค่ะ แล้วก็นะคะ skin นี้นะคะแจกฟรีนะคะ จี เอ็ม นะคะก็ได้บอกแล้วนะคะว่าวายร้ายสวยสง่าเสือสมิงลิเลียนาเป็นของคุณ แจกฟรีมีเอฟเฟกต์เผยโฉมเสือสมิงสาวสุดเซ็กซี่สะพรึงตัวร้ายจากโลกอดีตกิจกรรมเริ่มวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้เข้าเกมเลย ขอขอบคุณผู้ออกแบบ skin นะคะนี่ก็จะเป็นชื่อผู้ออกแบบ skin นะคะ ซึ่งก็มาแน่ๆค่ะวันที่ สามสิบ มีนาคมพวกเราน่ะ ก็รอกันได้เลย แต่หญิงก็งงเหมือนกันว่าจะมาในรูปแบบไหนแต่ขออย่างเดียวนะทุกคนขอแบบชาร์จได้ไหมเนาะแต่ว่าแบบช่วยเพื่อนอย่างนี้ แต่ว่าแบบถ้าสมมุติมาแบบของอารัมมาขี้เกียจไปแบบไปแลกโค้ดนะโอ้โหบอกเลยว่าเหนื่อย ไม่ใช่อะไรหรอกคลิป TikTok นะคะก็จะเต็มไปด้วยโค้ดประมาณนี้